มาดูแผนการข้าวหอม ดูนะครับ เค้กอะไร
เออ ฮะ
เค้กอะไร
เอลซ่า
เค้กเอลซ่าข้าวหอมชอบมากนะครับ
อืม
จีนใส่ไก่เอง
อืม แล้ว
มีเทียนไหม
อืม
เดี๋ยว คอยไปลุ้นนะครับว่า ข้าวหอมจะ ดีใจขนาดไหน
อ่าเขามาแข่งกันเลยเลย เอลซ่านี่มาก
เอลซ่าอันนี้มันกินได้ไหม
ฮะกินได้เขาบอกว่ากินได้
นะ ข้าวหอมจะกินเอลซ่าแล้ว
ว่าจะรอเพื่อนมาคงไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้วเพราะว่า
เพื่อนรถเสีย
รถห้าง
เขาปั่นรถไอเสียไอที่ตบกูแตกดิ
แล้วพวกนี้กินได้หมดเลยโอ้กินได้กินได้
เออก็ปั่นรถไอ้เสีย
เออไอไปเดี๋ยวที่โดนนางเอกกับพี่นะ
มานานไหม
ดูนะวะ
อะไร713ใช่ปะ
พี่ดีพี่ยังอยู่
ออกไปให้มันพ้นอย่างนี้นะจะวางทำไมมันจะอันนี้มันติดใช่ไหมมันติดมัน
เขาไม่รู้ตัวนะ
เขายังไม่รู้ตัว
ดีเนาะบักเกิดมาถึงอีคือเก่า
นอนดูการ์ตูนอยู่นะฮะอยู่ข้างในครับ นอนดูการ์ตูนอยู่ เดือนนี้เป็นเดือนที่แปลก
นี่โอ้กูแกะทางผิดแล้วก็เลยกูไปแกะดาบอยู่
เอาทำไมเอาทำไม
นะ ปักตรงไหน
มีเช็คจุด
ตรงนี้ป่ะ
เฮ้ยข้าวหอม5 ปีแล้ว
พอลงนี้
นี่ สวยจังเลยเดี๋ยวก็จู พอแล้วเดี๋ยวปิดไฟเลย จะปิดอยู่หมอไม่ที่ตื่นดิ
เออ ตื่นมันต้องปิด
ถือเข้าไปเรื่องสีเลย
เนาะ
เหรอ
เออเดี๋ยวข้าวหอมตื่น
มัน
ใครปิดไฟอ่ะ
มันแงไปข้างหลังมันบ่หูหรอก
เออ
เดี๋ยวสวยมากเลยอะตื่นเต้นจังเลยอะ
สวยสวย ตื่นเต้น ไป
สวยมากเลย
จุดเลย
เขามีปราสาทด้วยนะ
จุดเลย
เขามีปราสาทด้วย มีปราสาทด้วยไม่มีเพื่อนนะโอ้
นะเราต้องไปเงียบๆแล้วก็
เราไม่มีเพื่อนนะ
เราไปถึงเสาตรงนั้นเราก็ Happy birthday to you
เพราะว่า ที่ไม่มีเพื่อนนะก็โควิดนะ
โควิดด้วยแล้วก็รถห้างด้วยนะ
เดฟซี เพื่อนเขามีคนเดียวนะ
โควิดไปไหนไม่ได้เลยนะครับ
ไปแล้ว
เงียบไปหรือปล่อยเฟซเนาะ
ไม่ตื่นเต้นจัง
มึงย่างไปข้างหลังไปเรื่อยๆอ้อมไปทางบันได แล้วก็หันมันหันมาก็พอมันหันหน้ามาก็ร้องเพลง
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้พี่ค่อย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. รอบนึง Happy birthday To you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you อ่ะลองดิ
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ปรบมือก่อนปรบมืออย่าเพิ่ง
you. ปรบมือก่อน
อธิษฐานก่อน
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
อธิษฐาน
เออ
เอออันนี้เค้กอะไรเค้กอะไรเค้กอะไร
อันนี้เค้กอะไร
โอ้รู้จักด้วย
เปิด ไปให้ยายนี่ก่อน
สวยไหม
ให้ยายกับตานี่ก่อนเร็วผูกแขนก่อนนั่งทุจ้าก่อน
สวยไหม
นั่งทุจ้าที่สวยก่อนเร็วเออทุจ้า เออ
วันนี้เป็นวันเกิด วันคล้ายวันเกิด
นะคะ
ข้าวหอม
โอ้สวยมากๆเลย
เอาหนู5 ปีแล้วเหรอเนี่ย
โอ
อยากกิน้แล้วเนี่ย
อยากอยู่ <laughs>
เ
มันคือว่าจังสั้นแหละบัดนี้
เทวดา
ออดูเป็นกุลสตรีด้วยนะดูนั่ง
เจ้าคือละว่าเจ้าคุณ
อุ้ยนั่งพับเพียบด้วยนะ
คอยรักษาเด้ออายุมันคนยืนโตเร็วๆเลี้ยงง่ายๆนะเองจะก็เด้อนะ
<laughs> นั่งพับเพียบด้วย
บริการต่อนำด้ว
อันไหน ข้าวหอมอ่ะ
ย
สวยสวยอันไหนข้าวหอม
อันไหนข้าวหอมนี่เหรอ
เอออันนั้นข้าวหอม
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะไหนข้าวหอมเป็นคนไหนอ่ะ
<laughs> ไหนข้าวหอมคนไหนกินเลย
อันไหนก็หอมอันไหนก็หอมสีที่
โอ้หูจากอันงามอีกเด้
ไหนไหนไหน
อืม
สัตว์หากิน
FC ต้องย้อนหลังแล้ว
ได้แล้ว
FC ต้องย้อนหลังให้ข้าวหอมแล้วนะ
สัตว์กินเหรอเนาะ
มาอีกมาอีกมาอีกมาเรียกอีกเรียกควันอีกเออ
จูละว่าจังงาคืนมันเกิดลำมันรวยเด้อ
เออดูนั่ง
เลี้ยงง่ายตัวเร
โอ้โห
เออ็
ว
ชอบเขาชอบแบบนี้
ชอบชอบนะฮะ
ชอบ
มีสลัดด้วยก่อนนะเด้อ
เด้อบุญไว้ยอดเดือนอ๋อ
งานวันเกิดโควิดเนี่ย
เออ
ติดต่อบทประอนุเลยเด้อ
เออ
เออ
อยากกินแล้ว
อยากกินแล้ว
อยากกินแล้วไปกินข้างนอก
นี่
ที่รีบเป่าที่อยากกินนะฮะ
ดูอันนี้นะ ดูน้องข้าวหอม
ไหนไหนอ่านว่าไง
Happy birthday น้องข้าวหอม
ยือ
แล้วก็ มี เอ็มชา
มีเอลซ่าเลยไหนกินเอลซ่าให้ดูดิ
อันนี้เหรอ
เออ
เอออันไหนก็กินเลย
อันนี้
อันไหนก็กินเลยกินได้หมดเลย
เออชอบเลยอ่ะ
อยากกินเอ็มชา
เออกินเลย
ได้ไหม
ดึงขึ้นเลย
ไม่ได้
มันแข็งเหรอ นี่
กินได้เหรอ
อร่อยไหม
ได้
ให้หัวมัน
<laughs> หัวหายแล้ว
หนูไปตัดหัวเอลซ่าทำไม
อยากกันหัว
กินได้หมดเลยในนี้เขาบอก
ชอบไหมชอบไหม
ชอบ
ชอบไหม
ชอบ
จะเกิดอีกไหม
ไม่พอแล
<laughs> พอ้เลี้ยว
ว ไม่พ่อกับแม่มาตรง
ให้แม่กินด้วยยายกินด้วยตากินด้วย
ต้องเกิดบ่อยๆอะครับหอม บางวันก็ไม่มีวันเกิดก็อยากกินก็มันต้องซื้อเองเป่าเองเนี่ย
มันกินไม่ได้
ได้จานเลย
ตาเลยเจ้ามองลงจากกันเตะกลัวตัวการ์ตูนกินได้
อ่ะปิดคลิปก่อนปิดคลิป
ระบัด ปิดเหมือนเดิม
ปิดคลิปปิดคลิป
ไปคลิปยังไง
ไม่
ฝาก
พากดไลค์กดแชร์ ให้ เข้าหาแม่นะคะบ๊ายบาย
<laughs> จุ๊บจุ๊บด้วย โอ้โห
ยาย
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เค้ก